ဒီနေ့တော့ထိုင်းစကားပြောမှာအញ្ញံအသုံးများတဲ့ high ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ shaving လုပ်ပေးมาဖြစ်ပါတယ် how high dog my แกแม่นายวันแม่เขาโซรากาตู high โซรากาไปเด้ dog my ปาแกโซรากาပုံမှန်အသုံးများတာကတော့ adjective အနေနဲ့အသုံးများပါတယ် သမါတော့အသက်ကြီးတော့လို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ဒီနေရာမှာတော့ကဲဆိုတာကို proposition အနေနဲ့သုံးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ကဲမဲဆိုတော့အမေကိုလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ဒီနေရာမှာတော့ကိုလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။နိုင်ဝံမဲဆိုတာကအမေများနေပါ။အမေများနေမှာသူကအမေကိုပန်ပေးတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ခေါဟိုက် डॉ ဂ်မိုင်းကဲမဲနိုင်ဝံမဲ ผู้จัดการอนุญาตให้ฉันลาง,งานวันนี้ผู้จัดการสุรากาแมนิจาระอนุญาตให้สุรากาควนพิวป,ปีเดชฉันสุรากางาโกลาง,งานสุรากานายะควนยากกเปล่าระบวันนี้สุรากาดินีผู้จัดการอนุญาตให้ฉันลาง,งานวันนี้แมนิจาระงาโกดินีนายะอยู่ควนปีเดลเปลยาระบา ไม่อนุญาตให้น้ำสัตว์เลี้ยงเข้าพักในอพาร์ทเมนต์นี้ไม่อนุญาตให้สุรากาคลุมบิปูน้ำสัตว์เลี้ยงสุรากาเอมุยตะไลซั่นบอกว่าเข้าพักสุรากาဝင်နေတာบ่เนาะในอพาร์ทเมนต์นี้สุรากาดีไตคันมาหลุบอกว่าไม่อนุญาตให้น้ำสัตว์เลี้ยงเข้าพักในอพาร์ทเมนต์นี้เอมุยตะไลซั่นเลี่ริก็ดีไตคันมาคลุมบิปูหลุบอกว่า พ่อไม่ให้ไปเล่นข้างนอกพ่อสุรากะอภิไม่ให้ไปเล่นสุรากะไปมักษาบุกลบยอราบะข้างนอกอภัยม,มาพ่อไม่ให้ไปเล่นข้างนอกอภักะอภัยม,มาไปมักซาบุเขาบอกให้ชันทามกันบ้านให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ เขาสุรากาดูบอกสุรากาเบอร์เร่ให้ฉันทำสุรากาเล้วขายเนื้อหรือเปล่างาโกเล้วขายเนื้อการบ้านสุรากาเองสาวเปว่าให้เศษสุรากาปีเอ้าภายในวันพรุ่งนี้มันน่าเพียงอัดเว่มันน่าเพียร์ปีหลือเปว่าเขาบอกให้ฉันทำการบ้านให้เศษภายในวันพรุ่งนี้มันน่าเพียงเองสาวหปีอย่างลูพ่อตังาโกเบอร์เร่ ท่นหมอแนะนำให้ทานยาให้ครบตามที่กำหนดค่านหมอสุรากาเสียวะแนะนำสุรากาศร,รับคำแนะนำได้ปอกว่าอาจารย์พิ้วเรยลุกโยร,ราบะให้ทันยาสุรากาซีเต้าไข่นาบะให้ครบสุรากาศอนุญาตพิ้วเต้าไข่านาบะนาะ စေရင်တ no ေ mo, anya, no are, ာင်းရမယ်ဆ e no e no ိုလို့ရှင်စေရင်ပြေးရအောင်လို့ပြောတာပါ high crop ဆိုတာကသတ်မှတ် ti กําหนดဆိုတာကညွှန်ကြားထားတဲ့အတိုင်းလုပ်ပေးရပါတယ်คอนโมแนะนําให้ทันยาให้ครบตามที่กําหนดสยาวงศ์ကညွှန်ကြားထားတဲ့အတိုင်းစီတောက်ဖို့အကြံပြုတယ်ช่วยเปิดประตูให้หน่อยช่วยให้หน่อยဆိုလို့ရှင်ကျေးဇူးပြုပြီးလှုပ်ပေးပါလို့အသေးပဲရပါတယ် เปิดสุรากาเพื่อนา้าประตูสุรากาตะการบิโอร่าบะาช่วยเปิดประตูให้หน่อยสุรอเจซูบิวิตะการลิพเพนบิบาลูบยราบะความพยายามทำให้เราใกล้เคียงความสำเร็จมากขึ้นความพยายามสุรากาโจซา,าอาโตมูบาทำให้สุรากาเพียสีเดเรางาโดโก ใกล้เคยียงสุรากานิสเดลุเโร,ราบ้าความสาเร็จสุรากาอาเมียมูมากขึ้นสุรากาปูวิดโดโลเดเบยยบาเนความพยายามทำให้เราใกล้เคยียงความสาเร็จมากขึ้นจูซาหม,มู่กาอาลเมียมุซิโกปปนิเซเนลุเโร,ราบ้าความรักทำให้ชีวิตมีความหมาย ความรักสุรากาเชเชมชิตาเชโกปอราบะทำให้สุรากาเพียสีเดชีวิตสุรากาแปลว่ามีความหมายสุรากาอเดเวชีเดโลปราบะความรักทำให้ชีวิตมีความหมายอเชกาแปลว่าโกเดเวชีสีเด เ<ส> <im sharing> <management> <ham> ขาซื้อของขวัญให้เธอเขาสุรากาตุซื้อสุรากาเวเดของขวัญสุรากาและสาวะให้เธอตุมาด้วยเขาซื้อของขวัญให้เธอตูตุมาด้วยและสังเวปเดทานให้อร่อยนะเดี๋ยวสาการออายะบายาซานน้องลูกเราบาอร่อยสุรากาอายะตาชิดาเบราบาชจซงะทานสุรากาซาเรลูกเดเบยาบาเนทานให้อร่อยนะสุรอกอายะบายาซานน้อลูกเราบา နေ um ာက်ဆ e ု ima, ale, ai ံးတစ်ခုနိနေဟိ Myanmar, ုင်းရရှေ e းမှာခေါ်ဆိ ire, ုတာလေးထည့်လိုက်လည် so းဆိုရင်တော့စုတောင်းပ so ေးတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ်ခေါ်ဟိုင်းမြန်မာมีសន្តិភាពរីរាវนี้ขอให้สุรกาบาซีလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်မြန်မာဆိုတာကမြန်မာနိုင်ငံပါมีဆိုတာကရှိတယ်សន្តិភាពဆိုတာကငြိမ်းချမ်းရေးပါរីរាវนี้ဆိုတာကအမြန်ဆုံးလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ခေါ်ဟိုင်းမြန်မာมีសន្តិភាពរីរាវนี้မြန်မာပြည်ကြီးအမြန်ဆုံးငြိမ်းချမ်း ze lo solo